สนับสนุนโดย อีกสิ่งดีๆที่เข้าใจ AIS 3G 2100 Mitsubishi Pajero Sport Farmhouse ชีวิตสดใหม่ตลอดตลอด
และตอนนี้ถึงเวลาของ
ชักศึกเข้าบ้าน และวันนี้นะคะเราก็ได้ส่งสายสืบไปบุกถึงบ้านสองหนองที่จังหวัดสุรินทร์เป็นบ้านเกิดของคุณบัวขาว
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ากลับบ้านค่อนข้างบ่อยล่าสุดนี้กลับเมื่อไหร่คะ
ก็ล่าสุดเพิ่งกลับมาเมื่อวันที่แล้ว
วันที่แล้วคือ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานใช่ไหม
วันที่แล้ว
เมื่อวาน
วันที่แล้วใครจะรู้เรื่องกับคุณครับคุณบัวขาว
ทั้งสามท่านเนี่ยไปที่บ้านสองหนองบ่อยมากที่
บ่อยครับ
นักมวยที่นู่นมีกี่คนครับ
นักมวยนะครับทั้งที่นู่นที่นี่ก็มีประมาณ10 กว่าคน
เอาจริง
ๆก็จริงๆไงจะเอาจริงแค่ไหนก็มันจริงแค่นี้
แล้วมา
อย่าเพิ่งถามกันดีกว่านะฮะเพราะว่าตอนนี้นะฮะสายลับเนี่ยรอจนแบบว่า
จะไหม้อยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวแล้วนะฮะสุรินทร์มันร้อนมากครับผมตอนนี้อย่ารอช้า ไปบุกบ้านพี่บัวขาวกันเลย
ไปเล ย
วันนี้เราใจกล้าบุกมาท้าอำนาจมืดของพี่บัวขาวมากๆ เพราะว่าเราตามมาซอกแซกชอนชัยถึงบ้านเกิดพี่บัวขาวที่จังหวัดสุรินทร์นี้ แบบนี้ต้องได้รู้ได้เห็นความลับของพี่บัวขาวเยอะแน่ๆ แต่ก่อนอื่นขอให้ดูธรรมชาติที่นี่ซะก่อนนะคะ ทุ่งนาสายลมพัดผ่านและควายโอ้โหสัมผัสได้ถึงธรรมชาติสุดๆ
มาทำอะไรมันร่าเริงมาทำชีวิตให้มีชีวา
เป็นถึงระดับนักมวยซุปตา บ้านก็ต้องใหญ่สระว่ายน้ำก็ต้องมี แต่พี่บัวขาวเหนือขั้นไปกว่านั้น นี่ค่ะสระว่ายน้ำทะเลสาบส่วนตัว เอ๊ะนั่นเรือยอชต์หรือเปล่าคะนั่น โอ้โห อย่างนี้เรียกว่ามหาเศรษฐีชัดๆนี่ค่ะ เพราะว่าบ้านนี้นะคะมีญาติพี่น้อง แล้วก็เป็นค่ายมวยด้วย คนก็เลยอยู่กันเยอะค่ะ เขาก็เลยทำแปลงผักเล็กๆเอาไว้กินกัน โอ้พอเพียงจริงๆก่อนจะเข้าค่ายมวยเห็นอะไรไหมคะ ราวปลาเค็มตากสลอนเลยสงสัยจะกลัวไม่รู้ว่าเป็นค่ายมวย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้โห คนอยู่กันเต็มค่ายเลย สวัสดีค่ะ และนี่คือค่ายมวยแห่งแรกของพี่บัวขาวค่ะ เป็นค่ายมวยที่พี่บัวขาวกับชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นมาค่ะ ชื่อค่ายมวยบัญชาเมฆเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นักมวยที่นี่ดีกว่า สวัสดีค่ะ ใครเป็นนักมวยบ้างคะ มีฉายาในวงการมวยไหมคะ ชื่อฉายา สุทินบัญชาเมฆต่อยชนะมาเยอะแค่ไหนละคะ40นี่ออกรบมากี่ศึกแล้วคะเนี่ย45โอ้45ชนะ40แล้วคนนี้ฉายาอะไรคะ มานะชัยบัญชาเมฆชนะกี่สังเวียนคะ27ต่อยมาแล้วกี่สังเวียนคะ36นักมวยค่ายนี้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย นี่คือ Hall of Fame ของพี่บัวขาวค่ะ เป็นประวัติศาสตร์การขึ้นชกในแต่ละไฟต์ของพี่เขานะคะ โอ้โห ดูแต่ละภาพซะก่อน ดุเดือดแล้วก็เท่มากๆเลย
เมื่อกี้เห็น Hall of Fame Hall of Fame จริงๆภาพแปะคุณบัวขาวในช่วงของเรื่องของการชก
ใช่
ใช่ครับ เป็นข้างยุ้งข้าวบ้านนะ
ยุ้งข้าวบ้านเหรอ
ยุ้งข้าวบ้านนะ
ยังไง
คือบอกได้เลยว่าเป็นแรงบันดาลใจภาพเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักมวยรุ่นน้องๆนะครับได้มีแบบว่าแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเราอยากเป็นเหมือนรุ่นพี่
ใช่
ค่ายมวยค่ายนี้ได้ข่าวว่าสร้างแค่4 วัน
คิด1 วันสร้างอีก4 วันรวมกันเป็น5 วัน
5 วัน
มีนักมวย
อยู่ที่สุรินทร์
มีนักมวยเยอะไหมคะ
เกือบ20 คนนะครับ
เกือบ20 คน แล้วไปเอามาจากไหน
ก็มาจากไหนก็นี่ครับก็เป็นแรงบันดาลใจทุกคนก็อยากจะมาเป็นนะฮะก็จริงๆแล้วกีฬาชกมวยเนี่ยมันเป็นกีฬาที่เป็นกีฬาที่ใกล้ตัวของเด็กบ้านนอกมากที่สุดใช่ไหมเพราะว่าเฮ้ยพอไปต่อยมวยก็ได้สตังค์มาเลี้ยงตัวเองและใช้จ่ายก็ไปโรงเรียนด้วยไง
เลี้ยงครอบครัวด้วย
ใช่ครับก็เลยแบบเขาก็เลยแบบพอมีโอกาสตรงนี้เขาก็เลยเข้ามาสมัครกัน
แต่เห็นบอกว่ามีค่ายที่กรุงเทพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็พอเราหลักค่ายจริงๆแล้วอยู่ที่สุรินทร์พอเราได้ตั้งตัวขยับขยายได้แล้วก็มาเริ่มต้นที่กรุงเทพใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์ยิ้มได้มีส่วนในนอกจากเรื่องช่วยคิดแล้วเนี่ยเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องการหานักมวย อาจารย์ยิ้มมีส่วนในการทำอะไรบ้าง
หานักมวยส่วนมากเขาก็จะเหมือนว่าเห็นบัวขาวเป็นแรงบันดาลใจแล้วเขาจะมาเหมือนว่าเด็กน้องๆแถวบ้านก็จะเหมือนว่าเริ่มแรกนะครับ บางคนไม่ได้อยากเป็นนักมวยหรือว่าอะไรเห็นพี่บัวขาววิ่ง เขาก็วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเขาวิ่งตามด้วย วิ่งไปวิ่งมานั่งดูยืนดูก็เข้ามาซ้อมก็เอาไปมาเด็กแถวบ้านกลายเป็นนักมวยจริงๆที่ต่อยเวทีมาตรฐานในกรุงเทพได้เลยครับ
ก็คือมาจากอย่างนั้น
ใช่ครับ
เทรนเนอร์เสถียรนะคะเทรนเนอร์เสถียรนะคะได้มีส่วนในเรื่องของการไปช่วยเขาดูไปล่อป้งอะไร
บอกเขาไปเลยว่าเราโดนทุกวัน
โดนอะไรนะโดนอะไรนะ
รับหมัดรับ กินรับข้าวรับสอบทุกวันครับ
รอช่วยเด็กเขาเนี่ยเหรอคะ
นี่ครับ
อ๋อช่วยคนนี้
คนนี้คนเดียวครับ
ก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็นพูดง่ายๆเป็นโค้ชเทรนเนอร์นะครับคอยฝึกแต่ละอาวุธฝึกซ้อมอะไรนี้ฮะเขาก็เวลาเด็กมาซ้อมเหมือนผมเนี่ยก็จะเป็นคู่ซ้อมกันโดยตลอดอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ยังซ้อม
ทุกวันเลยครับไม่ทุกวันนี้ทุกวันเลย
ทุกวันเลยเหรอคะ
ค่ายนี้สร้างขึ้นมาด้วยความรักและความผูกพัน
ถูกต้อง
แน่นอนนะครับคำถามเราเกี่ยวกับค่ายครับ
โอ้
คำถาม ถามว่า
ทั้ง 3 คนจำได้ไหมคะว่าธงของค่ายบัญชาเมฆคืออันไหน บอกว่ากลับบ้านบ่อยเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีสาวซุกไว้อยู่ที่บ้าน
ห้องหรือเปล่าคะเนี่ย ดอกเพียบเลยอะ ม่านก็เป็นสีชมพูด้วยอะ
ภาพยนตร์นะครับเคยถ่ายภาพยนตร์ด้วยกันนะแล้วก็มา
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สุดท้ายก็ตกลงปรงใจด้วยกัน
แล้วก็เริ่มแต่
เข้าเรื่องนี้ก่อนเข้าเรื่องนี้